ข่าวไทยรัฐใครจะไปทำข่าวเนี่ย
ทำไม
ใครจะไปทำข่าวใครจะโดนหมายนี้
กิจกรรมปาร์ตี้ใช่ไหม
ปาขี้
อ๋อ อ๋อ
ดวงฤทธิ์ บุนนาคสมาชิกกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์การเมืองที่เคยร่วมงานกับนายทักษิณจัด
เออ
ครับ
รายการผ่านโซเชียลมีเดียจำได้ไหม
โอ
อา
ประกาศให้ประชาชนเชิญ
้ย นี่พี่เบิร์ตแล้วก็ยังมีการบอกด้วยนะว่าคือจริงๆอ่ะเตรียมขี้เอาไว้ให้แล้วถ้าเกิดใครไม่สบายใจเตรียมไปเองก็ได้
ก็เอาขี้มาเอง
เดี๋ยวตอนนี้มัน8 โมงเผื่อคน้มีเขาทานข้าวอยู่เรา
โอ ย
เออ
ขอเปลี่ยนเป็นให้เบาลงหน่อยเป็นอุจจาระก็แล้ว
เออ
โอเค
กันครับอ้าวจะปาอุจจาระใส่เขา11 นาทีตามที่เขาเคยประกาศไว้ถ้าเพื่อไทยนะครับ รวมกับหมายถึงร่วมกันทำงานกับพลังประชารัฐเมื่อไหร่น่ะจะยอมให้เอาขี้ปาหัวโอ้โทษ
ครับ
ไหนบอกจะอุจจาระไง
เอาอุจจาระปาหัวขออภัย
มันไม่ได้ต่างกันนะพี่
ขอโทษคุณดวงฤทธิ์ บุนนาคครับเขาเป็นสถาปนิกและหนึ่งในสมาชิกกลุ่มแคร์กลุ่มจัดกิจกรรมวิพากษ์วิจารณ์การเมืองผ่านโซเชียลมีเดียกับนายทักษิณ
อา
โพสต์ข้อความแล้วก็วิดีโอเจตนารมณ์ในการทำกิจกรรมนี้ไว้ใน X บอกว่า A Letter to Freedom จดหมายสู่อิสรภาพและอะไรเนี่ย Freedom to be Freedom to Act
ค่ะ
แถลงการนี้เป็นจดหมายที่ส่งไปถึงผู้คนเพื่อรักษาไว้ซึ่งการเป็นนะครับและการแสดงออกของนายดวงฤทธิ์ เป็นการรับผิดชอบต่อการสื่อสารที่ได้ส่งออกไปและรักษาไว้ซึ่งคำพูดในฐานะเจตจำนงของคนคนนี้ต่อไปในบริบทของอิสรภาพโอ้โหอ่านเข้าใจยาก
อื้อฮือ
กิจกรรมจะเกิดขึ้น2 กันยายนนี้บ่าย 34 นาที จะให้เวลาปาอุจจาระ11 นาที
โอ้โฮ
สถานที่คือ Mirror Art มูลนิธิกระจกเงา
ครับ
แจ้งวัฒนะ1แยก6ครับคุณผู้ชมครับแล้วทิ้งท้ายว่าทีมงานจะเตรียมไว้ให้
ครับ
นะครับ คือนะฮะไม่ต้องเอามาเองก็ได้
เออ
เออเขาบอกไหมของคนหรือของหมา
จะเตรียมไว้ให้ โอ้ไม่เขาไม่ได้บอกบ้ามันต้องเอาของคนแหละมั้ง
เออ
นี่นะเอาเราลองฟังคลิปนี้หน่อย
เหรอ
ผมไม่ได้ทำสิ่งนี้มาจากจุดยืนทางการเมืองหรือความแค้นเคืองใดๆ ผมต้องการแสดงออกเพื่อรักษาไว้ซึ่งอิสรภาพในการเป็น อิสรภาพในการแสดงออกของผม Freedom to be, Freedom to act ผมได้พูดในสิ่งที่ผมเชื่อมั่นว่ามันจะเกิดขึ้น เพียงเพราะว่าผมอยากให้มันเกิดขึ้น และเมื่อมันไม่ได้เกิดขึ้นในวิธีที่ผมคาดหวัง ผมเองก็ผิดหวังเช่นกัน เช่นเดียวกับผู้คนทั้งหลาย
จะเอาสสารแบบไหน
ผมไม่ได้ทำสิ่งนี้มาจากจุดยืนทางการเมืองหรือความ
จะสดหรือแห้ง
เออ
หรือแบบดาวกระจาย
<chuckles>
ทำไมต้องมีกิจกรรมนี้คือถ้าดูไปนะครับคุณผู้ชมครับ27 มีนาคม
อิสรภาพในการแสดง
คุณดวงฤทธิ์ก็โพสต์บอกว่าถ้าเพื่อไทยจับมือพลังประชารัฐผมจะยอมให้เอาขี้ปา
อ๋อ
ขออภัยอุจจาระปาหัวผมอ่านตามนั้นขออภัย
นี่ตอนมีนาคมใช่ไหม เออ
เมื่อวันที่17 พฤษภาคมนะครับคุณดวงฤทธิ์ก็โพสต์ในลักษณะเดียวกันบอกว่าเพื่อไทยจะตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลเท่านั้นหากเปลี่ยนขั้วสลับข้างไปจับกับภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติจะให้เอาอุจจาระปาหัวนะครับผมขอแปลงหน่อยนะครับเพื่อความ
โอ้โฮ ครับ
อภิรมย์
รื่นหูหน่อย
ในการดูข่าวขณะที่ Facebook ส่วนตัวของคุณเพนกวินพริษฐ์ ชิวรักษ์นะครับซึ่งขณะนี้นะครับท่านบวชอยู่นะครับโพสต์เรื่องนี้บอกว่าได้อ่านที่โยมดวงฤทธิ์จะจัดกิจกรรมให้เอาอุจจาระนะครับปาเพื่อรักษาคำพูดก็อยากจะขอบิณฑบาตสังคมอย่าไปปาอุจจาระโยมดวงฤทธิ์จริงๆเลยหากสกปรกติดเชื้อขึ้นมาจะเป็นเรื่องเบียดเบียนกันเปล่าๆงดไว้จะได้เป็นกุศลแล้วก็ยกธรรมะขึ้นมาสอนว่าขอเป็นอภัยทานไม่ให้นำอุจจาระจริงๆไปปานะครับอัน
อืม
อืม
นี้ดีอัน
ครับ
หรอแต่คุณผู้ชมบอกว่าสดๆอุ่นๆเลยครับ
นี้ดีนะ น้ำแข็งโลกออนไลน์นะครับติดแฮชแท็กนะครับดวงฤทธิ์นะครับแล้วก็ถามนักการเมืองรับผิดชอบต่อคำพูดบ้างหรือยังหลายคนโอ้โห อ๋อยัง ออกกี่โมง
หมอชลน่านเหรอ
หลายคนนะครับเพราะเคยลั่นวาจาเอาไว้เหมือนกันนี่นะครับเอาลองฟังเสียงหน่อยฮะ
เออ
ไม่ปฏิเสธเรื่องจะไม่ลาออกนะครับ
เมื่อไหร่ครับพี่หมอ
ยินดีลาออกแน่นอนแต่ภารกิจการทำหน้าที่หัวหน้าพรรคมันเป็นกรรมการบริหารพรรคที่จะต้องจัดตั้งรัฐบาลในส่วนของเพื่อไทยให้สำเร็จ วันที่เสนอชื่อส่วนของ คณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเสร็จนะครับผมประกาศเป็นทางการทันทีผมประกาศอะไรไว้ผมก็รับผิดชอบในสิ่งที่ผมประกาศไว้ครับ
รายงานข่าวระบุว่าก็เดี๋ยวคงถ้าสมมตินะมีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมลงมาแล้วเนี่ยเขาจะลาออกแล้วก็อาจจะทำให้กรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยเนี่ยลาออกทั้งคณะด้วยเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแ
ครับ อ๋อ ครับ
ค่ะ
ต่ผมเห็นด้วยกับที่
พระไอติมเอ้ยพระเพนกวินอืม
ได้พูดนะ
ครับ
อืม
ยังไงก็เป็นเชิงสัญลักษณ์ก็พอมั้งนะครับทั้งคุณดวงฤทธิ์เองหรือว่าท่านอื่นที่จะไปมันมีนี่ไอ้หมอนที่เป็นรูป
อืม
อุจจาระ
อุจจาระอะไรเงี้ย
อุนจีอุนจีอย่างเงี้ย
เออหรือขี้ดินสอก็ได้
เอา อะไร
ขี้เถ้าอะไรอย่างงี้
เอ
นะเอาแต่แบบ
ออ่ะ
นี่นี่นี่
พอที่มันจะสังคมจะรับได้ก็แล้วกัน
คุณกันบอกว่าพี่เบิร์ตพูดไปเถอะพูดขี้มาซะขนาดนี้
อ๋อขอโทษครับจะไม่พูด
จบแล้วจบแล้วข่าวนี้
คุณพิษณุบอกอย่าขยี้มากครับไม่ขยี้ไม่ขยี้ขยี้เดี๋ยวเละฮะ
เออ เอาพอแล้ว <laughs>
ครับ